ห้องพักราคา 2,000 บวกบวก 2,000 บวกบวกคำว่าบวกบวกความหมายคืออะไร พวกเราคนโรงแรมเข้าใจอยู่แล้วนะครับ แต่เราจะ expect ไม่ได้นะครับว่าคนที่เป็นลูกค้าหรือเป็นแขกของเราเข้าใจหรือเปล่า แล้วเราจะมีวิธีการพูดคุยบอกเขายังไงคำว่าบวกบวกคือ jargon นะครับ jargon คืออะไรทำไมเราไม่ควรใช้ วันนี้มาคุยกันเรื่องนี้ครับ ผมเชื่อว่าเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องหนึ่งที่เราพูดกันเนี่ยจนติดปากแล้วคำว่าบวกบวกซื้ออะไรขายอะไรราคาห้องพักราคาอาหาร เราก็จะบอกว่าบวกบวกตลอดค่าห้องพักราคา 2,000 บวกบวกนะครับคำว่าบวกบวกนะครับในทางเทคนิคหรือ terminology นะครับเราเรียกว่า jargon นะครับ jargon คือคำที่ใช้กันในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ใช้กับคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง โดยเฉพาะนะครับและก็จะมีคนหมู่มากที่ไม่เข้าใจ จะมีแค่พวกเราเท่านั้นแหละที่เข้าใจ และบวกบวกครับเป็นคำติดปากของคนโรงแรมนะครับที่เราพูดกันเสมอเลยนะครับบวกบวกคืออะไรทำไมต้องบวกบวกมาคุยกันแบบนี้ครับโรงแรมเนี่ยครับเราจะแบ่งส่วนของรายได้นะครับต่อ1 unit ต่อ1การขายนะครับเป็น3ส่วน ส่วนแรกคือราคาสินค้าครับส่วนที่2คือ Service Charge ส่วนที่3คือ VAT หรือ Value Added Tax นะครับหรือว่าภาษีมูลค่าเพิ่มนั่นแหละนะครับ3สิ่งนี้มาประกอบกันเป็นราคาสุทธิ ผมว่าเรื่องนี้ทุกคนเข้าใจ เราเข้าใจแต่ลูกค้าเราเข้าใจหรือเปล่า อันนี้ตอบยากมากนะครับ คราวนี้มาคุยกันก่อนครับว่า เวลาที่เราพูดนะครับบอกว่าราคาค่าห้องพัก 2,000 บวกบวกนะครับ เราอาจจะเคยสงสัยว่านะครับทำไมมันต้องบวกบวก เราสงสัยแล้วแขกล่ะจะสงสัยหรือเปล่านะครับ การบวกมี2แบบครับ เพราะว่าเราทราบใช่ไหมครับว่า รายได้หนึ่งอย่างของโรงแรมจะต้องถูกถอดออกมาเป็น Service Charge แล้วก็ VAT นะครับโรงแรมเป็นธุรกิจบริการครับที่มี Service Charge อยู่แล้ว และโดยปกติ Service Charge คือ 10% ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นจะเกิดอีกหนึ่งสิ่งงอกขึ้นมาคือ Service Charge 10%นั่นแหละ เพราะฉะนั้นขั้นตอนการคิดราคานะครับจะต้องมาจากราคาสินค้า นะครับบวกด้วย 10% Service Charge และก็ 7% VAT ซึ่งทุกคนทราบดีอยู่แล้วนะครับ แต่วิธีคิดวิธีอธิบายล่ะทำยังไงครับ การบวกอย่างนี้ครับมันจะมี2แบบนะครับ คือการบวกในและการบวกนอกนะครับ บวกในความหมายคืออะไร บวกในคือเรานำราคาขายนะครับ มาถอดออกมาว่าราคาขายสุทธินะครับ ถอดมาเป็นราคาสินค้า Service Charge แล้วก็ VAT เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นราคาขาย 2,000 นะครับ ราคาที่เราให้แขกซื้อก็คือ 2,000 นะครับ และถอดออกมานะครับ นั่นคือบวกใน แล้วบวกนอกล่ะคืออะไร บวกนอกคือเราเอาราคาขายครับเป็นตัวตั้งก่อน แล้วก็บวก 10% แล้วบวก 7% เข้าไป เพราะฉะนั้นราคาที่เราขายกับราคาที่แขกซื้อไม่เท่ากัน นี่แหละครับคือที่มาของการที่เราต้องอธิบายให้ชัดเจนนะครับถามว่าเดี๋ยวนี้ มีอยู่เยอะไหมนะครับ ยังพอมีอยู่บ้างครับ โรงแรมหลายโรงแรมครับเราบอกว่าราคาค่าห้อง 2,000 บวกบวกเนี่ยเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าอย่างเป็นโรงแรมใหญ่โรงแรม chain เนี่ยนะครับเขาจะชัดเจนเลยว่า Service Charge กับ VAT เนี่ยมันเป็นส่วนที่อยู่นอกเหนือจากราคาที่เราขายนะครับ อย่างเช่น 2,000 ไม่ได้จ่าย 2,000 นะจะต้องบวก 10 บวก 7 เข้าไปด้วยนะครับ แต่ว่านั่นคือ way ของโรงแรม 1 รูปแบบ อีกหนึ่งรูปแบบคือ บอกราคาเท่าไหร่ก็ขายเท่านั้นนะครับ มันเลยเป็นที่มาของการบวกในกับบวกนอกนะครับคราวนี้เรามาดูกันครับว่าวิธีการบวกนะครับ บวกยังไง เดี๋ยวค่อยมาถอดกันว่าเป็นบวกในหรือบวกนอกนะครับ ก่อนอื่นครับ เรามาดูวิธีการบวกนอกก่อน บวกนอกนะครับคือราคาขายเป็นตัวตั้ง สมมุติว่าผมบอกว่าราคาขายคือ 2,000 อย่างที่เราพูดกันประจำครับว่า 2,000 บวกบวกคืออะไร ราคาขายคือ 2,000 ครับ เราเอา 2,000 เป็นตัวตั้งก่อนนะครับ ถ้าค่าห้องคือ 2,000 ก็คือค่าห้อง 2,000 Service Charge 10% นะครับ ก็จะให้เอา 2,000 มาคิด 10% ก็คือ 200 นะครับ และอันนี้แหละครับคือสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนตอบผิดนะครับ ตัว VAT เนี่ยมันจะต้องถูกคำนวณจากที่เราเอาราคาค่าห้องบวก Service Charge แล้ว ถึงค่อยมาบวก VAT เพราะว่า VAT คือภาษีใช่ไหมครับ ภาษีมาจากรายได้สุทธิ เพราะฉะนั้นรายได้สุทธิของค่าห้องนี้คือ 2,000 ค่าห้อง 10% Service Charge เพราะฉะนั้นต้องเอา 2,200 บวกด้วย 7% ก็จะได้ 2,354 บาทนะครับ ต้องถอดเป็น step แบบนี้นะครับ หรือสูตรคำนวณคือเอา 2,000 คูณด้วย 1.177 ครับ อันนี้ผมคิดสูตรมาให้แล้ว 2,000 คูณ 1.177 เราจะได้ 2,354 บาท แล้วเราก็ต้องมาถอดออกมาว่าเป็น Service Charge เท่าไหร่ เป็น VAT เท่าไหร่นะครับ ส่วนวิธีการบวกในนะครับ อันนี้ไม่ค่อยมีปัญหา เพราะแขกรู้สึกว่าเขาจ่าย 2,000 ก็คือ 2,000 แต่โรงแรมต้องไปคิดจะได้รู้ว่า Service Charge เท่าไหร่ แล้วก็ VAT เท่าไหร่ถูกไหมครับ ง่ายมากครับ 2,000 ก็หารด้วย 1.177 นะครับ เราจะได้ค่าห้องอยู่ที่ 1,699.23 บาทนะครับ แล้วเอาราคาค่าห้อง 1,699.23 บาทเนี่ยมาคูณด้วย 10% ก็จะได้ 169.92 บาทนะครับ และเอา 2 ยอดนี้รวมกันนะครับ แล้วก็คูณด้วย 7% คือ 130.84 เราจะได้ อันนี้ดูนะ เราจะได้สิ่งที่บวกกันผลลัพธ์คือ 1,999.99 นะครับ ถ้าเราคิดแบบนี้มันอาจจะมีครับ อาจจะเป็น 2,000.01 ก็ได้ หรือ 1,199.99 ก็ได้นะครับ เราก็ adjust เข้าไปเป็นตัวเลขกลมๆ หรือถ้าเกินไปก็ลดลงมา 0.01 นะครับ คราวนี้นะครับ เวลาที่เราคุยกับแขก เราบอกว่า 2,000 บาท plus plus เนี่ยนะครับ อย่างที่บอกมันคือ jargon ไง แขกที่เดินทางบ่อยๆ เข้าใจ แต่คนที่ไม่ได้เดินทางบ่อยๆ มาเจอคำว่า 2,000 บาท plus plus ปุ๊บ งงดิคราวนี้ต้องทำยังไงนะครับ เราคงต้องอธิบายชัดเจนว่า plus ที่ 1 คือ service charge 10% plus ที่ 2 คือ VAT หรือ government tax อีก 7% นะครับ ด้วยชุดความคิดของแขกหรือลูกค้าเราก็จะมองว่าเฮ้ยมัน 10% กับ 7% ก็บวก 17% ใช่ไหมในหัวเขาก็จะเอา 2,000 บวก 17% ครับถ้าคิดแบบนี้จะได้ 2,340 บาท แต่ถ้าเราคิดตามหลักของเราจะได้ 2,354 จริงๆเนี่ยมันต่างกัน10กว่าบาทนะครับ เชื่อว่าลูกค้าไม่ได้มีประเด็นอะไรมากมายหรอกครับกับการที่มันต่างกันแค่10กว่าบาทแต่ประเด็นคือเขาไม่เข้าใจไงทำไมฉันคิดเท่านี้แล้วคุณคิดเท่านั้นทำไมมันไม่ตรงกันนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่อธิบายแขกเนี่ยมันต้องอธิบายอย่างชัดเจนมากๆครับว่าสุดท้ายจริงๆไอ้ราคา 2,000 บวกบวกมันเป็นแบบนี้ต้องอธิบายก่อนว่าเราจะต้องบวก 10% ก่อนแล้วค่อยบวก 7% ต้องอธิบายว่า VAT หรือ VAT หรือ tax เนี่ยมันมาจาก total revenue นะครับเราก็ต้องเอาค่าห้องบวกด้วย service charge ก่อนแล้วก็มาคิด VAT เพราะนั้นต้องอธิบายแบบนี้ไม่งั้นมันผิดเลยมันมีปัญหาเลยนะครับ ถามว่าโรงแรมที่เป็นบวกบวกวันนี้ยังมีอยู่เยอะไหมนะครับก็มีอยู่บ้างครับแต่คงไม่เยอะละนะครับเมื่อก่อนที่บวกบวกเพราะว่าโรงแรมหลายโรงแรมโรงแรมใหญ่ๆเนี่ยเขาคิดค่าห้องเป็น US ดอลลาร์นะครับก็จะมีการบวกเข้าไปนะครับเพราะว่ามันก็มองได้หลายแง่มุมเพราะว่าโรงแรมมี Service Charge นี่ใช่ไหมครับ Service Charge คือให้พนักงานเขาก็เลยดึงตรงนี้แยกออกมา Service Charge ก็เป็นส่วนที่แขกต้องจ่ายแต่ว่ามันก็มีความยุ่งยากโรงแรมที่ไม่ใช่โรงแรมใหญ่โรงแรม chain ก็เลยไม่ได้คิดตรงนี้นะครับราคาเท่าไหร่ใส่ไปเลยหรือถ้าเราอยากจะบวกแบบนั้นให้ Service Charge กับ VAT เป็นส่วนที่ลูกค้ารับผิดชอบเขาก็จะบวกเข้าไปเลยเขามีราคาในใจอยู่แล้วแล้วบวกเข้าไปเลยแล้วทำให้เป็นเลขกลมๆถ้าเรามีราคาสินค้าเลขกลมๆมาก่อนแล้วบวก10บวก7ราคามันจะไม่กลม เขาก็เลยตั้งราคาแล้วก็บวกไปก่อนแล้วก็ปรับราคาให้มันกลมนะครับอันนี้คือ1 Jargon เลยครับที่คนโรงแรมเนี่ยใช้กันเยอะมากและทำให้เกิดความสับสนระหว่างเรากับลูกค้านะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่ต้องอธิบายหลายครั้งนะที่ผมคุยกันเรื่องนี้หรือมีคนถามผมเรื่องนี้ครับก็จะมีชุดการอธิบายที่ไม่เหมือนกันบางคน ยังไม่เคลียร์เรื่องนี้ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เคลียร์ครับเราตอบปัญหาของลูกค้าหรือแขกของเราไม่ได้แล้วก็จะเกิดปัญหาอย่าลืมนะเรื่องนี้คือเรื่องเงินเรื่องทองแล้วเวลาเราเคลียร์เรื่องเงินเรื่องทองกับแขกเนี่ยแล้วมันไม่ลงตัวเนี่ยมันจะพาปัญหาอีกหลายอย่างมาเยอะเพราะฉะนั้นถ้าโรงแรมเราขายบวกบวกเคลียร์ตั้งแต่ตอนเช็คอินนะครับคุยเลยจับมือลูกค้าคุยเลยว่าราคาบวกบวกคือแบบนี้บวกแบบนี้บวกแบบนี้จึงได้ยอดเท่านี้เอาให้เคลียร์ไม่งั้นจะมีปัญหาตอนที่เขาจ่ายตังค์นะครับอย่าลืมนะครับ Jargon คือสิ่งที่เป็นคำที่ใช้กันเฉพาะในคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งไม่ใช่ทุกคนจะเข้าใจแบบเราเพราะฉะนั้นถ้ามี Jargon เมื่อไหร่ต้องมีคำอธิบายเสมอนะครับ ถ้าหากชอบคลิปผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับและคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรเอามาติดตามกันต่อไปครับขอบคุณครับ